เป็นการฟ้องเพื่อที่ว่าจะปิดปากใช่ไหมคะ
ก็ อันนี้คงจะต้องอยู่ที่ความเห็นของประชาชนนะฮะเพราะว่า ถึงเราจะทราบว่ามันเป็นสิทธิ์ที่เขาจะกล่าวหานะฮะ แต่ว่า หลายๆท่านเท่าที่ผมฟังข่าวนะฮะท่านก็มองว่าการใช้สิทธิ์ลักษณะนี้มันเหมือน ส่งสัญญาณปิดกั้น การใช้สิทธิ์ของประชาชนด้วยส่วนหนึ่ง ก็คิดว่าคงอาจจะมีแนวโน้มบ้างนะฮะเพียงแต่ว่าก็คงจะไม่ได้พูด ชี้ชัดไปถึงขั้นนั้นนะ
เราจะดำเนินการอย่างไรต่อไปคะหลังจากที่ได้มาพบทางพนักงานสอบสวนแล้วจะมีการฟ้องคุณทักษิณกลับหรือเปล่าหรืออย่างไร
ก็เนื่องจากท่านไม่ได้กล่าวหาเราว่าฟ้องเท็จนะฮะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยถ้าที่กังวลก็คือว่าถ้าท่านฟ้องมาว่าเราฟ้องเท็จเนี่ยอันนั้นอาจจะฟ้องกลับ แต่นี่ว่าถ้าท่านเลือกใช้สิทธิ ในข้อหาหมิ่นประมาทเนี่ยเราก็แค่แก้ ส่วนจะข้างหน้าจะเป็นยังไงนี่ก็เดี๋ยวต้องดูบริบทต่างๆที่จะประกอบกันไปข้างหน้าอีกเท่านั้นเอง
แล้วตรงนี้คือทางด้านของทางคุณธีรยุทธนะคะอยากจะฝากบอกอะไรกับทางคุณทักษิณบ้างคะ
ผมไม่ครับเพราะว่าท่านอยู่สูงนะท่านเป็นอดีตนายกท่านเป็นบุคคลสำคัญของประเทศนะฮะเราคงจะไม่ได้ ก้าวล่วงขึ้นไปฝากอะไรครับเพียงแต่ว่า ก็คงจะเป็น สำหรับผมในคราวนี้หรือว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องที่ ให้ประชาชนได้รับทราบรับฟังแล้วก็ได้ติดตามดูบริบทการทำงานของเราเท่านั้นเองครับ เพราะเราก็ยืนอยู่บนความเป็นห่วง ในบ้านเมือง มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ตั้งเท่านั้นเอง
แล้ว
ก็รอดูว่าความซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็ความเป็นห่วงบ้านเมืองที่ยืนอยู่เนี่ยจะเป็นเกราะป้องกันคุ้มภัยให้เราได้หรือไม่ครับก็คงต้องอยู่ที่บารมีศาลท่านหรือว่าทางท่านอัยการท่านจะเมตตาหรือไม่เท่านั้น
คุณทักษิณยอมรับเลยค่ะว่ามีหลาย ๆ กลุ่มค่อนข้างที่จะออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับในเรื่องของเรื่องเลขระเบียนในการรักษาของคุณทักษิณอย่างนี้ แล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าทางด้านของทางหน่วยงานรัฐไม่ทำอะไรเลยเนี่ยอาจจะมีการเพิ่มระดับในการชุมนุมด้วย อันนี้ในอนาคตทางคุณธีระจะไปร่วมตรงนั้นด้วยไหมคะ
ตอนนี้ส่งกำลังใจร่วมอยู่ทุกวันนะฮะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็รับทราบข่าวสารจากทุกท่านอยู่นะฮะแล้วก็ เนื่องจากว่าได้ยินว่าหลายๆท่านก็ทวงถามเรื่องเวชระเบียนเนี่ยนะฮะ ก็ถ้าเวชระเบียนช่วงนี้มีไปปรากฏขึ้นที่ปปช.มันก็จะง่ายในการที่ผมจะเรียก โดยจะขอ อำนาจศาลท่านโปรดเมตตาเรียกมานะครับ ซึ่งจาก ประสบการณ์ที่เคยได้ทำคดีอาญาทุจริตไปบ้างแล้วเนี่ย ในคราวนั้นเนี่ย ทางปปช.จะส่งสำนวนการสอบสวนซึ่งเป็นความลับทั้งหมดเนี่ยประมาณ10 ลังนะฮะส่งมาถึงศาลอาญาทุจริตเราก็จะได้ตรวจสอบกันตรงนั้นว่าในนั้นมีอะไรมีใครไปให้การแล้วบ้าง กรณีที่ทางคณะกรรมการสิทธิ์ท่านได้เรียกพยานบุคคลหรือพยานเอกสารไปบ้างแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างอันนั้นก็จะชัดเจนขึ้น ธีรยุทธจะมีโอกาสได้เห็นนะฮะแล้วธีรยุทธก็อาจจะมีโอกาสได้มาบอก ทำนองนี้นะครับ
แล้วเหมือนที่มีเนี่ยออกมาตอบโต้กลับว่าเดี๋ยวทางพรรคเพื่อไทยจะมีการฟ้องกลับบ้างเนี่ยอันนี้ได้เตรียมตัวไว้หรือเปล่าเพราะว่าคุณทักษิณเขาก็เหมือนอยู่ในส่วน
ก็เป็นต้องเป็นสิทธิ์เขาเป็นสิทธิ์เราก็ไม่อาจห้ามเขาได้นะ ไม่อาจห้ามก็เป็นการใช้สิทธิ์กัน เราก็เพียงแต่เตรียมตัวชี้แจงเตรียมตัวต่อสู้แค่นั้นเองครับ
ยืนยันว่าไม่มีการฟ้องกลับใดๆทั้งสิ้นใช่ไหมคะ
ขออนุญาตครับเพราะเราไม่คือ ยังยืนยันว่าเราตั้งอยู่บนฐานความซื่อสัตย์สุจริตที่จะตรวจสอบนะเป็นการใช้สิทธิ์ และในมาตรา 49 เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเองก็ได้ มีคำอธิบายไว้ในคำวินิจฉัยหนึ่งว่า มาตรา 49 ของรัฐธรรมนูญเนี่ย เป็นมาตราที่ ให้สิทธิ์กับประชาชนในการร้องขอให้ศาลหรือองค์กรที่เกี่ยวข้องทำการตรวจสอบ งั้นเมื่อมันอยู่ตรงคำว่าการตรวจสอบมันก็ยังไม่ได้หมายความว่าใครจะผิดใครจะถูกเพราะต้องอยู่บน หลักการในการตรวจสอบ
รู้สึกขนาดนี้
ก็เพิ่งเข้าใจวันนี้ว่ากำลังใจเนี่ยมันสำคัญก็ตรงวันนี้ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาสละเวลามาให้กำลังใจแล้วผมว่าหลายๆท่านที่ให้กำลังใจอยู่ที่บ้านผมก็ได้เห็นจากคอมเมนต์เวลาท่าน ลงคอมเมนต์มาในท้ายข่าวทั้งหลายเนี่ยก็มีโอกาสได้อ่านบ้างเนี่ยก็ขอบคุณท่านทั้งหลายที่ได้กรุณาติดตามและให้กำลังใจธีรยุทธอยู่นะครับขอบคุณอย่างสูง
และหลังจากนี้จะมีการยื่นเกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าเพราะเหมือนศาลรัฐธรรมนูญก็ปัดตกไปแล้วแล้วจะไปยื่นองค์กรอื่นหรือเปล่าในเรื่อง
อ๋อตอนนี้ยังไม่ได้คิดบริบทนี้ ไม่ได้คิด
โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกท่าน